สื่อการสอนเรื่องตลาดในระบบเศรษฐกิจ แนวคิดในการสร้างสื่อ เนื่องจากตลาดตามลักษณะการแข่งขันจะพิจารณาจากจำนวนผู้ขาย ผู้ซื้อ และลักษณะของสินค้าในตลาด โดยแบ่งตามลักษณะการแข่งขันได้ 2 ประเภท คือ ตลาดแข่งขันสมบูรณ์ และตลาดแข่งขันไม่สมบูรณ์ ทั้งนี้อาจทำให้นักเรียนสับสนในลักษณะของตลาด ลักษณะของสินค้าในตลาดแต่ละประเภท หรือมองภาพไม่ออก จึงได้จัดทำสื่อที่จะช่วยให้นักเรียนเข้าใจและจัดจำแนกประเภท และสินค้าของตลาดแต่ละประเภทได้ วัตถุประสงค์ นักเรียนสามารถจัดจำแนกประเภทของตลาด และสินค้าของตลาดแต่ละประเภทได้ ขั้นตอนของการใช้สื่อ 1. ครูแจกใบงานเรื่องตลาดในระบบเศรษฐกิจให้นักเรียนทุกคนทำ 2. ครูให้นักเรียนแต่ละกลุ่มศึกษา POPUP เรื่องตลาดในระบบเศรษฐกิจ 3. ครูให้นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันค้นหาคำตอบลงในใบงานเรื่องตลาดในระบบเศรษฐกิจ ผลของการใช้สื่อ ช่วยกระตุ้นและสร้างความสนใจให้แก่นักเรียน และนักเรียนสามารถจัดจำแนกแยกประเภทของตลาดและลักษณะของสินค้าในตลาดแต่ละประเภทได้